เลือกเป็น
เลือกเป็น
อันนี้
โอเค
69 บาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาซื้อข้าวครับ
มาซื้อข้าวเหรอครับ
ครับ
ที่นี่มีข้าวขายด้วยเหรอครับ มันอยู่ตรงไหนครับ ไปดูสิ
ไปดูกันเลย โอ้ รถ
พอดีน้องนดลเลิกเรียนพิเศษแล้ว จะมาซื้อกับข้าวไปกินตอนเย็น ก็เลย มาที่ ซูเปอร์นะคะ มาหาดูว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้โห นี่ค่ะ มีข้าวสามเหลี่ยมด้วย
มีถั่วด้วย
มีถั่วด้วย มีอะไรอีกครับ
นี่
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ เขามีกับข้าวขายเยอะเลย
เป็นกับข้าวลดราคาครับ
แล้ววันนี้ลูก ไม่ใช่กับข้าวลดราคาครับ กับข้าวจริงๆนี่แหละ เขาไม่ได้ลดราคาสักหน่อย
ใช่ครับ
<laughs> แล้ววันนี้ลูกอยากจะกินอะไรอะครับ นี่ครับ วันนี้เลือกทานอะไรครับ ซูชิเหรอครับวันนี้
บาท
โอ้ อันนั้นมันดิบครับ อันนี้น่าจะทานไม่ได้นะคะ เพราะมันดิบ
Okay.
เรามาดูตรงนี้ นี่
อ๋อ โอเค เลือกอันไหนครับ
เลือกเป็น
เลือกเป็น
อันนี้
โอเค
69 บาท
ครับ
นี่แล้วก็อันนี้ใส่อันนี้
เดี๋ยวแม่เอาไปอุ่นให้ มันก็จะสุกพอดีเลย
นี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไรครับ มาโชว์หน่อย
กินคู่กับสาหร่าย
คืออะไรครับ อ๋อ สาหร่าย
นี่แต่เขามีแพ็คใหญ่ก็มีนะคะ
อ๋อ เขามีชุดใหญ่ก็มี
แพ็คใหญ่เป็น
อ๋อ
9 บาท
อ๋อ แต่กินคนเดียว
และ เขามีไข่กุ้งด้วยนะคะ
อ๋อ แล้วกินคนเดียวเอาไซส์เท่านั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราเอาอะไรอีกไหมครับ
แล้วของคุณแม่เอาเลยคะ
ของคุณแม่เหรอครับ วันนี้แม่ว่าแม่จะไม่ซื้อนะครับ ก็ให้นดลเลือกคนเดียวไปเลยครับ อันนี้คืออะไรครับ มาโชว์หน่อยครับ
คือ
วุ้นกะทิดอกอัญชันอ๋อ
วุ้นกะทิดอกอัญชัน
นดลชอบกินขนมไทยนะคะ มาทีไรก็จะกินแบบประมาณวุ้นกะทิ ขนมหม้อแกงหรือ สาคู
อันนี้หม้อแกงอะไร
กะทิ หม้อแกงไข่ครับ
หม้อแกงไข่แล้วนี่ก็หม้อแกงไข่
ครับ ใช่ หม้อแกงไข่
นี่ก็หม้อแกงไข่
ใช่ นี่หม้อแกงไข่ อันนั้นอะไรเอ่ย
ไม่รู้
เอามาอ่านดูสิ
นี่
เขาเขียนว่าอะไรครับ
หม้อแกง
สังขยาฟักทองครับ
สังขยาฟักทองเลยไม่ชอบฟักทองครับ
ครับ หม้อแกง สรุปเรื่องหม้อแกงไข่เหรอครับลูก
ขนมไทยครับ
เลือกขนมไทย มีขนมไทยแค่นี้ใช่ไหมครับ อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
นี่ครับ
คืออะไรครับ
ไส้กรอกครับ
อ๋อฮอทดอกไส้กรอกชีส
ใช่ครับ
อ๋อ กินอันนี้ใช่ไหมครับ
ว้าว
อ๋อ นดลมาหยิบอันนี้ให้แม่หน่อยลูก
ครับ
อันนี้ เอาแซนด์วิช1ชิ้นครับ ไหวไหมไหวไหมโอ้
นี่แซนด์วิช
ไหนมาโชว์ซะหน้าตาแซนด์วิชหน่อยสิ โอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลยครับ
มีไข่มีพริกด้วย
มีอะไรอีกครับมีไข่มีพริกมีอะไรอีก
ไม่ใช่พริก มะเขือเทศ
มะเขือเทศเหรอครับมีไข่2อันเลยมะเขือเทศเอาแม่เปลี่ยนได้ไหมครับ
แล้วก็
อีกอันนึงมันมีแฮมนะครับลูก
ค่ะ
เอาที่มันมีแฮมดีกว่าครับ
อันหนึ่งมันไม่หา
อันนู้นนะครับอันนู้นอันริมสุดใช่ครับ
Okay.
มีอะไรอีกมาดูสิ
ไหนแฮมครับ
นี่ครับแฮมใช่ไหมนี่แฮมอยู่ตรงนี้ครับ
นี่แฮม
ใช่ใช่ใช่แฮมเอาเป็นแฮมนะครับ
เอาเป็นควันแบบนี้
แล้วเราจะไปซื้ออะไรกันต่อครับอันนี้ได้กับข้าวตามที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับ จะไปซื้ออะไรนะครับ
น้ำครับ
ไปซื้อน้ำเหรอครับ น้ำอะไรเอ่ยวันนี้จะ ดื่มน้ำอะไรครับ
นี่ครับ
ไหนครับอันไหนครับไปเลือกเลยครับ
เลือกก่อนครับ
ฮะ เอาอันไหนดีครับ อันนี้เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำเมลอนครับ
น้ำเมลอนเหรอครับโอ้โห
นี่แล้วก็มีเนื้อด้วยนะครับ
อ๋อมีเนื้อด้วยเหรอครับน่ากินเชียว
มีวุ้นด้วย
โอเค ไปเราไปจ่ายเงินกันดีกว่าบ๊ายบายกัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยหิวแล้วรีบกลับบ้านอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย